สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ส่งแม่ลูกเป็นช้างป่าเป็นที่เรียบร้อย อยู่ในป่ากันเลยนะคะ เดินเลือกกินได้เลยว่าจะกินตรงไหนบ้าง
คิดได้ไฟนาที่บ้าน
ส่งแม่ลูกนะคะ
ยัง
อะไร
อ๋อมาดิไปไหนอะ
ก็อยู่นี่เลยนี่ พ่อพลก็หาเห็ดอยู่นะคะแม่แม่ พ่อพลหาเห็ดอยู่นะคะ พ่อพลพ่อพล
ยัง
บ่ได้ดอกลูกไส้เจ้าสิพังของน้ำได้นั่น ไหนพ่อพลอยู่ไหนเรียกพ่อพลสิลูก นู่นพ่อพลอยู่ในป่าบางเรียกสิ นู่น นู่นพ่อพลอยู่นู่น
ไปได้
นั่นไหนอะ ฮะ เอ้าไปหาพ่อสิ เออ หาพ่อสิพ่ออยู่ไหน หันกลับคืนค่ะไปหาพ่อได้ยินเสียงพ่อ ไม่ได้ลงไปไม่ได้ลงไป นู่นน่ะจะลงไปที่น้ำน่ะ ไม่ลงไปหรอกลูกเดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้พ่อไปเก็บเห็ด พ่อพลก็ไปหาเห็ดค่ะ หาทางมาได้บ่พ่อพล สร้างลงไปขึ้นบ่ได้ได้หนิแม่นบ่ เจ้าไปเบิ่งลูกชายเจ้าสิพังห้องน้ำ มาตรงนี้ไม่ได้หรอกลูกชายอ่ะ เนาะ
งามจ้ะ
แดดออกแล้ว จะไปสำรวจอะไรนั่นนะ ไปสำรวจยัง มาเด้อมาเด้อ มาทายมาเด้อ จะไปสำรวจอะไรอยู่นู่นน่ะ พอพลเรียกเลย ดูเด็กน้อยดื้อสิคะแม่แม่ดูดูดู เออเอ้ย ดื้อคักแล้วบัดนี้นั่น ได้ของเล่นแล้วบัดนี้ มาทางนี้ไปทางไหน มาแล้ว กินไม้ไผ่แล้ว <laughs> แลนละบัดนี้แลนก่อนพ่อละบัดนี้ ไปแล้ววิ่งก่อนพ่อแล้วหาหน่อไม้เลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เอาเอาวิ่งแล้วเออวิ่งแล้วเออ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ค่อยๆเดินหน่อยพ่อพลเอ้ย ไปแล้วค่ะเดินตามตูดกันไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ขอแวะกินก่อน อะไรสำรวจอะไรลูก ฮะ สำรวจว่าขี้ใครเหรอ นู่นแม่เขาไปถึงนู่นแล้วเด้อ แม่เขาไปแล้วนะ หาแม่ไม่เจอนะ เร็ว แม่ไปนู่นแล้ว ดมกลิ่นขี้ช้างของเชือกอื่น ตามแม่ไม่ทันแล้วนะ แม่อยู่ใส่บัตรนี่ แม่ไม่รอหนูเลย <laughs> แม่ไม่รอหนูเลย เอ้ย เอ้ย แลนละบัดนี้เอ้ย แม่ไม่รอเออ แม่ไม่รอเออ ไหนอะ แม่อยู่ไหน แม่หนูหนูอยู่ไหน ช้างป่า ช้างป่า เดินไปเดินมาอยู่ช้างป่า
นึกขวา
ช้างป่ามาแล้ว
นึกเหลืองนึกเหลือง
ช้างป่ามาแล้วครับ โอ้ยเนี่ย
นึกเวทว่าตะเกเวทเวทยามถอย
ถอยลูกถอย ถอย โอ้ย กันมั้ง
นั่นน่ะมันนี่มันก็แจ้งกับสลักเองเนาะ
หาเห็ดไหมลูกเห็ดออกไหม เห็ดอยู่ไหน ไปหาเห็ดไปพ่อพลเรา
อีนี้นะ อุ้ยไม่ดาวชวนชวนไปหาเห็ดครับผมอุ้ย อุ้ยกลางวันแสกๆไม่อายอือหือ
คิดลึกไปพุ่นอีก
เอาละครับผมก็ว่าวให้มันพอมีข่มชันไปทีเนาะ
รักกันรักกันรักกัน รักกันกอดกันอยู่ในป่านี่แหละเด้อสองแม่ลูกเด้อ รักกันอยู่นี่เลยนะ
ไปไปหาเห็ดยัง ไป
ไปเดินก่อน
มา
พักกันอยู่ในป่านี่เด้อเดี๋ยวตอนเย็นมารับเด้อ ได้ยินไหม เดี๋ยวตอนเย็นมารับกลับบ้าน อยู่ในป่านี่แหละนะคะวาเลนไทน์
เดี๋ยวมุกมุกใครเนี่ยอะไรนี่นี่เห็นไหม ไปยัง โอ้โหจะตามเจ้าของเดินตามอย่างเดียว
จะตาม จะเดินตามมา มาแล้วลูก
เราจะไปไหน
เบิ่งลูกชายเจ้าสิตามมาแล้ว
เคยหาเห็ดไปเยอะ
ช่วยหาเห็ด ช่วยพ่อหาเห็ดสิ เห็ด
มารอบที่แล้วก็ได้แถวนี้แหละสองสามดอก
บอก
อืมเราซื้ออันนี้ไหม อืมนี่ เขาจะไปไหนกันเนี่ย
เราก็จะตามพ่อพลไป
โอ้ย
แม่นะรุ่งอ่ะจะชวนลูกไปน่ะ เออคุณแม่แม่
เอาเอาเอา
สิออกมายัง เออ <laughs> เอา ชวนกันออกมาแล้ว มุดป่ามุดดงออกมาแล้ว ดูลูกชายก็จะออกมา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จ๊ะเอ๋ <laughs> เอาแหวกออกมาจนได้ เออ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีทุกท่านค่ะ